ค่ะบริษัทรินไนค่ะก็ได้มีการจัดประชุมตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์รินไนทั่วประเทศ 2013 ค่ะ เพื่อขอบคุณลูกค้าและก็ตัวแทนจัดจำหน่ายที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ตลอด 23 ปีค่ะ ที่โรงแรมเมเปิลถนนบางนาตราดบริษัทรินไนจัดการประชุมผู้แทนจำหน่าย เพื่อขอบคุณตัวแทนผู้จัดจำหน่าย และก็ทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และสร้างความเข้าใจในตัวแบรนด์สินค้า โดยมีคุณอมรรัตน์ลีลาวัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทรินไนประเทศไทยจำกัด บริษัทลัคกี้เฟมจำกัด เป็นประธานกล่าวต้อนรับและก็เปิดงานค่ะ โดยแบ่งการจัดงานออกเป็น 2 ช่วง คือในช่วงเช้าจะมีการบรรยาย และแนะนำรายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย โดยส่วนงานวิศวกรรมฝ่ายโรงงานบริษัทรินไนประเทศไทยจำกัด ให้ตัวแทนได้รับทราบ พร้อมทั้งมีการจัดโปรโมชั่น สินค้าราคาพิเศษให้กับผู้ร่วมงานได้เลือกซื้อสินค้าด้วย ส่วนในช่วงภาคค่ำจะเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันของบริษัทบรรดาตัวแทนจำหน่ายจากทั่วประเทศ โดยมีดีเจต้นหอมเป็นผู้ดำเนินรายการ และมีอเล็กธีรเดชพรีเซนเตอร์รินไนเข้าร่วมทำกิจกรรมเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะ บริษัทรินไนประเทศญี่ปุ่น เป็นบริษัทผลิตที่เกี่ยวกับการเผาไหม้หลายชนิด อาทิเช่นเครื่องทำน้ำอุ่น เตาแก๊สหม้อหุงข้าว เครื่องทำความร้อนและก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2463 เป็นบริษัทที่มีผลประกอบการถึง 77,000 ล้านบาท เป็นแบรนด์ชั้นนำอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น มีเอกลักษณ์ในการผลิตเกี่ยวกับการเผาไหม้ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ และส่งผลิตภัณฑ์ไปขายทั่วโลกด้วยเหตุนี้เอง บริษัทรินไนคอร์ปอเรชั่นจึงได้ร่วมทุนกับบริษัทลัคกี้เฟรมเปิดบริษัทรินไนประเทศไทยขึ้นที่ถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 เพื่อทำการผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเผาไหม้ต่างๆ โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมได้แก่เตาแก๊ส เครื่องทำน้ำอุ่น และเตาแก๊สหุงต้มที่สามารถหุงข้าวได้ถึง 3 หม้อในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เน้นความทันสมัยและก็สะดวกต่อการใช้งาน อาทิเช่น เตาฝังกระจกรินไนที่ใช้กระจกนิรภัยคุณภาพสูงภายใต้เงื่อนไขเดิม คือคงทนแข็งแรงปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ